มองอะไร
มองเจ้าหนุ่มคนนี้ เหมือนผู้หญิงเหลือเกิน
ผู้ชาย
ผู้หญิงเชื่อฉันสิ
มึงเชื่อกูผู้ชาย นี่มึงดูนี่หัวไม่โป้งตีนโผล่
ผู้ชายอะไรนะผู้หญิง
เฮ้ยคืนคืนนี้เรายกงานลิเกไหม
ทำไมอะ
ซื้อซื้อถุงเท้าให้ดวงเก้า
ถ้าเป็นผู้ชายนะไม่โผล่หรอก
จริงปะเนี่ย
เป็นผู้หญิง ไว้เล็บไว้เล็บไง
ผู้ชาย พนันกับกูไหม
ทำไมอะ
ถ้าเกิดเป็นผู้ชายเนี่ยมึงต้องสัญญากับกูมึงห้ามล้อกูลูกอีเขียวหมาคาบ
ตกลง
ถ้าเป็นผู้หญิงนะ เดี๋ยวกูจะเป็นทาสรับใช้มึงตลอดชีวิตเลย
เออ ขอสัมผัสที่มือก่อน
เป็นไง
อื้อหือ
เบา เบาเบาตลอด
ช่างนุ่มเหลือเกิน
นุ่มเลยเหรอ
นุ่มเหมือนปุ๋ยนุ่นไหนเอามือมึงมา เอามือมาฮะบอกว่าเอามือมา
นี่มึงเห็นเป็นขาไงเนี่ย
ไหนมือมา
ก็มือเนี่ย
โอ้โหแข็งอย่างกับท่อนไม้
ไป นั่นไงว่าเราซะอีก
สัมผัสไปที่แก้ม
เป็นไงแก้มนิ่มไหม
ช่างนิ่มเหลือเกินแนวแก้มมึงมาบ้าง
เออ
โอ้โห
เป็นไง
สากมันกระดาษทรายเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องซื้อโลชั่นทาซะแล้ว
ขนาดเท้ายังนิ่ม
เป็นไง
ดูเท้าสิยังนิ่มเลย
เท้านิ่ม
อย่าหน้ามาสิ ลูกเท้า
ไอ้ราชัน
ทำไมอะ
ทีหลังเนี่ยมึงจับหน้ากูก่อนแล้วค่อยไปจับเท้าเข้าใจเปล่า
ต้องพิสูจน์ให้รู้
เฮ้ยแล้วรู้ไงว่าเราจะรู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เดี๋ยวจะลองดู ต้องรู้ให้ได้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เออ เล็บยังสวยเลย
มองเจ้าหนุ่มหน้าใส มองแล้วถึงคลายหญิงสาว
ผู้ชาย
มันน่ากอดน้องแก่หนาว ถ้าน้องเป็นสาว พี่เป็นหนุ่ม เราอยากเห็น อยากรู้ จึงมานั่งดูนอกเสื้อ หน้าอกข้างในมีเนื้อ แต่มีเสื้อห่อหุ้ม
เท้ายังสะอาดกว่าหน้ากูอีก
เราอยากจะแตะไปที่เนื้อ สีใดที่เสื้อมันคุม
เอา
หยุดเดี๋ยวนี้นะเธอจะทำอะไรอ่ะ
อะไร
ไม่ทันที่ราชันจะ
ไป
ไอ้เชียงใครเนี่ย
พิสูจน์
ไปไม่ได้
ข้าหลวงลูกศิษย์
ไป
ไอ้เชียงลงมาก่อน
ไปแล้วอะไรกันเนี่ย
ส่งกล้องเอาไว้
บอกให้ถอยถอยไปไง บอกให้หยุดหยุดเดี๋ยวนี้
ยัง
ถอยถอยไป
ยัง
ถอยไปเดี๋ยวนี้ไป
แหม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นก่อน
อะไรนะยะ
แปลว่าไม่ทันตีปืนไม่ออก
อะไรของมึงเนี่ยฮะ
อีนี่ต้องมีของดีแน่เลย
เออ
ของดีอะไร
ลูกปืนจะขัดลำกล้องเลย
แหมไอ้สันดานแป๊บหนึ่งกลัวตังค์ก่อน
ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะครับ ขอบพระคุณ
ขอบคุณคุณแม่นะคะ
ความเมตตาของ
ขอบคุณคุณแม่ครับ
พี่น้องนะครับ บรรดาท่านผู้ชม มอบให้กับทีมงานของตุ่มเก้าลูกสาวพ่อแก่
ขอบคุณครับ
วันที่ 29 เมษาไปช่วยเชียร์กันหน่อยนะครับ
องค์ราชบุตรองค์ราชบุตรเพคะ
พ่อเบิ้มขุนจำลองแสดงด้วยนะครับ
องค์ราชบุตรตื่นแล้วเพคะ
29 เมษา
แม่ต้องดู
ดวงเก้า
องค์ราชบุตร
ดวงก้านอนอยู่รับรางวัลไม่ได้
ไปเอารางวัลก่อนเพคะเร็วๆ
ดวงก้านอนอยู่รับรางวัลไม่ได้นะแม่
เรื่องอื่นอย่าเพิ่งสนใจเพคะ
พอรู้ได้ตังค์ได้ตื่นเลยนะ ไม่ค่อยงกเลยนะ
คุณแม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
แม่ฉากนี้หนูยังไม่ได้เลยนะ แม่บอกว่าได้แล้ว ได้ฉากที่แล้ว
แต่แล้ว
อุ้ยโอ้โห
องค์ราชบุตร
พี่ลูกชิ้น
องค์ราชบุตรน่ะไม่รู้อะไรไหมคะ
เกิดอะไรขึ้น
ให้รวยให้รวยนะ
ดีว่าหม่อมฉันมาทัน ไอ้ผู้ชายสองคนนี้กำลังจะถอดเสื้อองค์ราชบุตรไหมคะ
เป็นความจริงเหรอ
เป็นความจริงใช่ไหมคะ
นี่นายสองคนเป็นใครกันคะ
เดี๋ยวก่อน
จะทำอะไรบอกมาเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อน
เราสองคนเป็นคนช่วยชีวิตท่านไว้
ไม่ได้ฉวยโอกาสนะ
ช่วยชีวิตเหรอ
เออก็เมื่อกี้เห็นเดินจะเป็นลม
เห็นท่านเป็นลม
เพื่อนผมเลยพยุงไว้
ใช่
เป็นคนช่วยเราไว้ ขอบใจท่านทั้งสองคนมาก เขามาช่วยเราไว้
เขามาช่วยเหรอเพคะ
ข้านามว่าราชัน
ราชัน
ที่เดินทางเข้าสู่เขตราชฐาน
อ๋อ
เพื่อต้องการรับใช้องค์ราชบุตรอัญเชิญ
รับใช้องค์ราชบุตรอัญเชิญ
ใช่
แล้วสัตว์เลี้ยงท่านล่ะชื่ออะไร
ฮะ
เออ
ไม่ใช่สัตว์เลี้ยง
องค์ราชบุตรเพคะ
แค่มันมีแม่เป็นสัตว์แค่นั้นเอง
เดี๋ยวกูกลับสำนักดาบเลย เดี๋ยวกูกลับเลย
หม่อมฉันว่า ไอ้ชุดชมพูที่มาด้วยอ่ะ
ทำไม
เห็นทีว่าคืนนี้มันคงไม่รอดแล้วล่ะเพคะ
ทำไมอ่ะ
ดูสิ ดูหน้ามันสิเพคะเหมือนคนเป็นโรคเลย
โรคอะไร
แต่หน้ามึงเป็นตกขาว
ใจเย็นก่อน
เรียกซะหน้ากูเสียไปแล้ว หน้าขาว
เดี๋ยวนะราชันกับกุ้นเชียง ที่เข้ามาในวังหลวง ต้องการมารับใช้องค์ราชบุตรอัญเชิญอย่างนั้นเหรอ
ใช่
เราจะขอแนะนำตัวให้ท่านทั้งสองคนได้รู้จัก เรามีนามราชบุตรอัญเชิญ เจ้าของแผ่นดินที่ท่านทั้งสองคนยืนอยู่
ใช่
ราชบุตรอัญเชิญ
จุดใต้ตำตอ
แหละ องค์ราชบุตรอัญเชิญ เป็นเจ้าของแผ่นดินที่เจ้าเหยียบอยู่เบื้องหน้าแห่งนี้
ฮะ
รู้ไว้ซะด้วย
แผ่นดินไหนที่เราเหยียบ
ก็แผ่นดินที่เจ้าเหยียบเบื้องหน้า เป็นขององค์ราชบุตรอัญเชิญ
ที่ไหนแล้วไม่ใช่ของอัญเชิญ
ที่นี่แหละ
แผ่นดินที่เราเหยียบอยู่เนี่ยเป็นของเจ้าวาดวัดใหม่นิมิตเขา
วัดใหม่เทพนิมิต
เออวัดใหม่เทพนิมิต
วัดใหม่ เออ ไอ้บ้าไอ้ปัญญาอ่อน
ฮะ
ก็ถึงว่าสิ
ทำไม
ปัญญามันอ่อนแบบเนี้ย เขาสมมติในท้องเรื่อง
สมมติเหรอ
เออ
นุชเป็นราชบุตรอัญเชิญ
เรื่องเป็นราชบุตร
ถ้าหากข้าพเจ้าเดาไม่ผิด แม่นางก็คงจะเป็นพระพี่นาง
No ต่ำกว่านั้น คุณดูจากการแต่งตัว ดูจากใบหน้ากูสิริโฉมงดงามขนาดนี้ จะให้เป็นพระพี่นาง มันแก่ไป ไม่ใช่
อ๋อต่ำกว่านั้นเหรอ
ต่ำกว่านั้น
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเป็นพระคณิษฐาของพระองค์
ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
มันต่ำกว่านั้น
งั้นต้องเป็นหลานสาวพระองค์
ต่ำกว่านั้นอีก
โอ้โห หลานยังต่ำเลย
มึงนี่ทายไม่รู้เรื่องเลย
งั้นเป็นแม่ครัว
ต่ำกว่าแม่ครัวอีก
แม่ครัวยังต่ำอีกเหรอ
อ้าวอยากจะรู้เหรอ
งั้นเฉลยเลยเธอเป็นใคร
ราชขี้ข้าลูกชิ้น รับใช้องค์ราชบุตรอัญเชิญ
แหมขี้ข้ายังมีพระราชขี้ข้าอีก
เอากูไปขี้ข้าในวัง
ขอเดชะองค์ราชบุตรกองชราชันเมตาอามีแววไหมพระเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรเราไม่ถือโทษโกรธท่านสองคนหรอก
พะยะค่ะ
แต่ก่อนที่จะที่จะไปเป็นทหาร รับใช้เราราชบุตรอัญเชิญ ก็จะต้องรู้จากกฎกติกาข้อห้ามซะก่อน กฎข้อที่หนึ่งห้ามทหารทุกคนล้ำล่วงเข้าไปในอุทยานหลวงทำได้ไหม
โอ้โห
กฎข้อที่หนึ่งห้ามทหารทุกคนเข้าไปอุทยานหลวง
เสร็จเลยไอ้ราชันมึงรู้ไหมเนี่ยกูมาเป็นทหารเนี่ยกูอยากจะไปดูในอุทยาน
ไปดูอะไร
มึงไม่รู้ไงอุทยานแต่เขามีปืนใหญ่
ฮะ
เฮ้ยใช่เหรอ
คลังแสงเลย
ไอ้บ้า
คนละเรื่องแล้ว
ฮะ
ใช่ที่ไหนแล้ว ในอุทยานนะเขาไม่มีปืนใหญ่หรอก แต่ถ้าเกิดมึงอยากดูปืนใหญ่ มึงมาถามกูในปืนใหญ่กูมีเดี๋ยวกูให้ดู
ว่าไงเพื่อน
รับไปก่อน รับไปก่อน
สวนดอกไม้
ได้จ้า
ฮะองค์ราชบุตร
ใจหมดเลย
เป็นอะไรเจ้าคะ
อันนี้เป็นอะไร กฎข้อที่สอง ห้ามทหารทุกคน มีเมีย
กฎข้อที่สองห้ามทานทุกคนมีเมียว่าไง
โอ้โห สงสัยเงินเดือนต้องหมดแน่นอนเลย
ทำไมเล่า
สงสัยเราต้องเที่ยวแต่หมอนวดกันแน่เลย
เฮ้ย มึงจะบ้าหรือไง
เอาทหารถ้ามีเมีย
มึงอยากมีเงินเหลือปะล่ะ
อยากอยาก
ถ้ามึงอยากมีเงินเหลือ มึงไม่ต้องไปเที่ยวหมอนวด
เอาทำไงอะ
มึงช่วยตัวเองสิ เงินเหลือแน่
แสดงว่าเคยบ่อยเลยอะ
บ้าเหรอ
รับไปก่อน รับไปก่อน รับไปก่อน
ว่ายังไงทำได้ไหม
ได้จ้า
ฮะองค์ราชบุตรเป็นอะไรเจ้าคะ
เสียงดังทำไมเนี่ยพี่ลูกชิ้นกฎข้อที่สามถ้าจะมีเมีย ต้องให้หน้าเหมือนเราราชบุตรอัญเชิญ
กฎข้อที่สามถ้าจะมีเมีย ต้องเหมือนราชบุตรอัญเชิญ
อันนี้สงสัยจะยากซะแล้ว
ยากยังไงอะ
ก็ถ้าหน้าอย่างนี้ต้องให้ตะเบิ้มทำอีกคนหนึ่งแล้ว
เหรอ
แต่คงทำไม่ได้แล้วล่ะ
ทำไมทำไม่ได้
อะไร
ตะเบิ้มตะเบิ้มเลิกกับเมียไปแล้ว
มึงรู้ได้ยังไงว่าทำไม่ได้
ทำไมอะ
กูจะบอกให้รู้เลย
ฮะ
ตอนนี้อยู่ในท้องกูสามเดือนแล้ว
ฮะ
กูไปทำกิฟมากับหม
โอ้นี่เมียตะเบิ้ลเหรอเนี่ย
อ่ากูเนี่ยเมียใหม่ตะเบิ้ม
จริงเหรอ พี่จะบ้าเหรอ พี่ พี่เป็นกระเทย
หัด ว้ายตายแล้วบอส
รับไปก่อน รับไปก่อน
ว่าไง
ได้จ้า
ดีมาก
เป็นไรเจ้าคะ
ไม่ได้เป็นอะไร
เชียง
ไอเชียงเนี่ย ตอนที่เขาเรียกแม่มึงก็แบบเนี้ย
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ไปสิ